เบรกเบรกคุณเบรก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 วิ่งวิ่งกลับวิ่งกลับเลย ฟิว โอ้โห เบรกเบรกดิเบรกดิโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห เพิ่มดูเพิ่มเบรกล่างร้อยเก้ามา อ่ะจึ๊บปิ้วโอ้โห เฮ้ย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 ไอ
เล่นอ้อมกัน
นั่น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  เอียงนะเอียงนะเขาตอนนั้นเอียงเขาตอนหลุดนี่ลีมาปลาเชียร์มวยเลยคนนั้น เหมือนจะเชียร์มวยเลยครับเออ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  น่ามาสิง น่ามาสิงน่ามาสิง
เดี๋ยวเจออีโน่เดี๋ยวเจออีโน่
เดยวเจโน ให้โนเตะเลยจัดการเลย อืม
ก็ผมไม่เพื่อนเล่นเนาะ
อืม
ผมอยากเล่นด้วย
อืม
มารับผมหน่อยนะ มัน
ตีตีตี
ต้องเคาะเคาะไว้ต้องเคาะเคาะ
ไปละไปละ ไม่ไม่ดีไม่ดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหักแล้วหักแล้ว หักแล้วคุณคุณมันคอหักแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเพิ่งเสียงนะเพิ่งเสียง เฮ้ยเนี่ย นักเล่นเราเพิ่ม
เออมามาชิงมาแม่มาใจนี่วะ อืมมาใจเอ้ยมือมือกูถึง
โอ้ย
นี่เหรอ จับมือไว้เลย
ทำให้ที่เรากระโดดเอาไว้ เนี่ยถ้าถ้าลงไปอย่างเงี้ยมันก็
ขึ้นเลยขึ้นหลังเลยขึ้นหลังเลย
ขึ้นหลังใช่ไหม
เดี๋ยว
ขึ้นเลยใช่ไหม
ให้ให้เขาไปก่อนให้เขาหนีก่อน
ตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ให้คุณยายหนีก่อน ยายลุ้นจน เหมือนเชียร์มวยเย่เสียงเสียงเสียง โอ้โดนละโดนละไม่ใช่เพิ่มนะตีเท้าคุณอะโดนหน้าผมละ นี่นักเลงนี่จมูกโด่งเลยเราอะ เฮ้ย โอ้เรียบร้อยสิงหักหมดแล้วสิง
พังหมดแล้ว
จริงๆต้องส่งนะ
ฮะ
ต้องส่งนะจะได้ สมจริง
ส่งต้องตกเหรอ เฮ้ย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 โอ้โห
ปีขึ้นเลยมันพัฒนาแล้วเนี่ยฮะ
โอ้โห เหมือนโน
พัฒนาแล้ว
อาจารย์ พัฒนาสิครับฉลาดทางฉลาด
พัฒนาแล้ว
อืม
หาแล้ว หาแล้วขึ้นแล้ว
เบิ่งด่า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  ปิ้วไอ้ชิง ไอ้โอ้โห
เฮ้ยปีขึ้นแล้วเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
เก่งแล้วเว้ย
โอ้โห หำด้วยใส โอ้โห
โอ้ย
ทำปากทำปากทำปากโอ้ย
ขั้นเขียว
อืม
หยิบนี่ไงอืมขั้นเขียว
อืม อืม
อันตรายมากฮะ
อืม
ไปไปไปหาผู้สาวเหรอ เอาเสือไม่อยากเล่นกับเขาบ้างเหรอ
เอาเลยครับผม ผมเล่นกับชายเพิ่มทีไรหมดแรงตลอด
ถ้าผม ผมผมจะวิ่งวิ่งไปนู่น
ไม่ได้ผมยาอยู่
ฮะ เอาวิ่งไงไปเลย
มาบอดได้ได้ตัดไป
เออ นี่เราต้องสร้างความสัมพันธ์ไมตรีก่อน
อืม
โอ้
ถอดเกือบยังถอดเกือบยัง
ละโอ้
โอ
โอ้ลูกละโอ
้ยอ้วน
้
อืมอืม
โอ้ลูกละโอ้
อืม เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ลูกละโอ
ไปแล้วไปแล้ว
้
ขนาดโอ้ยหมูน้อย อุตุ่มอุตุ่มอยู่ อ้าหมูน้อย
โอ้ลูกละโอ้
อ้าหมูน้อย
ดูน้องเสือนะดูเสือดูนะจะวิ่งเสือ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 ตาม
เอาแล้วอุ้ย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 เบรกเอียด บอกใช้หน้าเบรกครับผม รุ่นนี้เบรกไม่มีครับ ใช่ไหมเบรกเอาวิ่งกันมาวิ่งกันมาวิ่งกันมาแล้วแล้ว หนึ่งสองเฮ้ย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 มาแล้วมาแล้ว อุ้ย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 โว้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  คือหน้าตามีเรื่องมาก
พอแล้ว
เออ ฮัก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  เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้ว ตึม เออ รถถังหน่อยรถถังหน่อย เป๊ะเอาเจอมามาเสียงซ่อนเด้ เพิ่มได้นี่เพิ่มได้นี่ เพิ่มนะไม่ใช่บัวนะ เพิ่มนะไม่ใช่บัวนะ หนึ่ง โอ้โหเพิ่มเพิ่มเพิ่มดักก่อนเพิ่มดักไว้ก่อนเย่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  นักเลงเนี่ยนักเลงมากเลยครับชมไว้ก่อน หนึ่ง สอง เฮ้ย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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหดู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 โอ้ยโอ้โห
ขาวฟัง
ที่เก็บ
เออ
เก็บรุด โอ้เพิ่มบอกเฮ้ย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 
เอ้ยเกลียดเกลียด เอ๊ะ
เออทำหน้าทำตาไปมาแล้ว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 ลืมโอ้โห สะเทือนเลย มาแล้ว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  สะดุดหน่อยล่ม หนึ่ง
เยอะห้องแล้วห้องแล้ว
หนึ่งสองมับมับโอ้โห ไปต่อแล้วครับ
แฟนแล้ว
เอาเอาไงดี อะไรเสียงอะไร
อะไรเสียงอะไร
หนึ่งสองฟึบ
เราจะมา
เอ้ย
เราจะมาแข่งวิ่งกับชายเพิ่มนะครับ
มาใครจะชนะ
ใครจะชนะ
หนึ่ง แรงมากสั่นหมดเลยโอ้โหชน
เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
ชนทีสั่นแล้ว ไอ้มาตีสิงโอ้โห
โอ้หำ
โอ้โห
โอ้ตก
โอ้โหรุนแรงมาก
ดูนะ หนึ่ง
หนึ่ง
มาเข้าจุดสตาร์ท
ปิ้วโอ้โหเพิ่มเร็ว โอ้ยเบรกเบรกกันไม่ทันเห็นท่าเบรกตะกี้ไหมจึ๊กเลยโอ้โหใช้อะไรนะครับก็เลยทิฟฟี่บ่ ฮะนะครับ เบรกทิฟฟี่บ่
ดิฟฟี่ดิฟฟี่
จิฟฟี่ ใช้ความชัดที่หน่อย หนึ่ง เอ็กเอ็กเอ็กเอ้ยเอ้ย เพิ่มเพิ่มสิงมาสิง เอ้ยโอ้ยสะดุด
สะดุดเลย
เอ้ยไปหลอกเขาทำไมวะ
เออเขาสะดุดเลยอ่ะ
เออสะดุดเฮ้ยเราลองลองวิ่งวิ่งวิ่งลองลองวิ่งมาแล้วเบรกที่เขาเขาจะเบรกตามไหม
เบรกตามเราก็ชนเราเลย
เออเออ ไม่เราเราก็วิ่งก็ดูเขาไง
โอ้
เออเอาวิ่งวิ่งวิ่งไปเราเบรกเงี้ย โอ้ไม่ชน ไม่ใช่คุณวิ่งมากลางทางลุงก็เบรกกลับหลังนี่ไหม
เอาก็ชนเลยสิ
ไม่แบบว่าเบรกจึ๊กจึ๊กเบรกหลอกเงี้ยนะ
ดูมันทำไหม
ทำเลยคุณทำเลย เพิ่มบอกมากไหมสิงมากไหม เพิ่มวิ่งไม่ทันหรอกเพิ่มตัวเล็กเองขาเล็กสั้นๆเองเย่เย่ เย่ เย่มาไหมสิง ไอ้เยอะทำปากทำปากไหมทำปากไหม ทำปากไหม ปิ้ว อย่านะสิง เบรกเบรกคุณเบรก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 วิ่งวิ่งกลับวิ่งกลับเลย ปิ้ว โอ้โห เบรกเบรกดิเบรกดิโอ้โหอะไรเนี่ยปิ้วโอ้ยเพิ่มดูเพิ่มเบรกล่างร้อยเก้ามา อาจจะปิ้วโอ้โห เฮ้ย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 ไอ้ชิว เบรก เบรกดีมากเลยเพิ่มไหม
เบรกดีมากเลย
เฮ้ย เพิ่มเบรกดีมากอ่ะ
ไอ้เพิ่มพอแล้ว
อีกรอบนึงรอบนึงรอบนึงรอบรอบนึง
อย่าลืมเบรกนะ
เออแล้วคุณวิ่งมากลางคันแล้วคุณก็คุณก็เบรกอ่ะโหสั่งก็ดีเหลือเกินนะ
เดี๋ยวก็ชนผมอยู่เนาะ
ไม่ชน
เออคุณก็หันมองมา
ไม่ชนหรอก
เย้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  เย้เย้เย้ซ่อนเด้สิงซ่อนเด้
อยากรู้ว่าคนเยอะ
อืม แบบเราอารมณ์วิ่งไล่แล้วแบบเราเบรกใช่ไหมคนข้างหน้าเบรกเราก็เลยเบรกตามอ่ะ มันไม่ได้เบรกแล้วสิ เบรกเบรก อะโจ โอ้โหวิ่ง โอ้แม่ บอกมาหาดิเออเยอะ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  เยอะเยอะมาแล้ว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 ทิ้งทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมาทิ้ง ทิ้งมาทิ้งอีกชิว โอ้โห เอาละเอาละเอาละเพิ่มบอกนี่เนี่ยซนเลย อ่ะ วินวินสิงวินวินเล่นอะไรในสิง วิน วินหัว
โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว วันนี้ก็เล่นแต่เป้าเลยวะดูจุดอ่อน
โอ้ยเหยียบมือ ฮะ
อืม
โอเคนะท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะฮะ สวัสดีครับ
เฮ้ย